คุณผู้ชมคะวันนี้มีข้อสงสัยหลายเรื่องเพราะบอกมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบบริเวณ บริษัทแห่งหนึ่งหลังจากที่จริงๆคือมันมีภาพหลุดออกมาก่อนหน้านี้เห็นบอกมีคนไปถ่ายภาพชายชุดดำแล้วก็บุคคลปริศนาหอบแฟ้มเอกสาร
ครับ
ออกมาจากอาคารสำนักงานนะคะไอ้ตรงที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินในวันที่เหมือนกับเกิดเหตุแผ่นดินไหวปุ๊บหอบอะไรกันออกมาไม่รู้ วันหนึ่งวันหลังจากนั้นและเขาบอกว่าเป็นการเอาออกมาจากบริษัท ที่รับผิดชอบในการรับเหมา แล้วก็ขนเอกสารก่อสร้างตึกข้ามกำแพงสถานีกลางบางซื่อเอาขึ้นรถกระบะแล้วขับหลบไปยังมีแฟ้มตกอยู่เลยในบางจุดที่เกิดเหตุซึ่งตอนนี้คำถามก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นใครคือกลุ่มชายปริศนาเหล่านี้แล้วกำลังหอบเอกสารไปไหนกำลังจะปิดบังเรื่องอะไรหรือเปล่าวันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เขาเรียกว่าที่ทำการแล้วก็บริเวณจุดตรงนี้ด้วยนะคะผู้สื่อข่าวเราก็ไปเหมือนกันคุณผู้ชมคะที่บอกมีกลุ่มชายทั้งหมดเนี้ยเดินทางหอบแฟ้มเอกสารออกมาวันนี้ทางพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเห็นบอกว่าท่านเจอตัวแล้วนะคะกลุ่มชายฉกรรจ์ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เป็นผู้ชาย4คนชาวจีนเข้าไปขนเอกสารเป็นแฟ้ม32รายการออกมาจากด้านหลังอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ วันที่28ทางด้านของเจ้าหน้าที่ต้องเปิดภาพขนแฟ้มก่อน ทางด้านของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยคือผู้ว่าปิดประกาศให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัย
ครับ
แล้วก็ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออก ผู้ชาย4คนนี้เข้าไปในวันที่29ถือว่าฝ่าฝืนเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันในขณะเดียวกัน ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามตัวจนกระทั่งพบ คนที่เกี่ยวข้องแล้วเขาอ้างว่ามีการขนเอกสารที่เกี่ยวข้องกับประกันซึ่งเอกสารอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ของลานจอดรถไม่ได้เข้าไปในบริษัทก็ตอนนี้เอกสารที่อ้างว่าเป็นบริษัทประกันก็จะยึดมาตรวจสอบเหมือนกันค่ะว่าเป็นไปตามที่กล่าวอ้างไหมฟังเสียงท่านรองดูหน่อยค่ะ
ท่านผู้ว่าได้พบเห็นกลุ่มบุคคลนะครับประมาณ4คนนะครับได้มีการนำเอาเอกสารนะครับออกจากบริเวณด้านหลังของจุดที่ตึกถล่มนะครับก็คือเป็นอาคารจอดรถนะครับซึ่งอยู่ติดกันซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่ห่วงห้ามเป็นพื้นที่ที่เกิดการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับรถคันดังกล่าวนะครับ ได้เคลื่อนตัวและมีคนบุคคลจีนทั้งหมด4คนดังกล่าวขนเอกสารไปนะครับตามภาพดำเนินการจัดเจ้าที่ติดตามนะครับปรากฏว่าได้มาพบกับชายชาวจีน1คนได้อ้างตัวว่าเป็นผู้อำนวยการโครงการเกี่ยวกับการก่อสร้างตึกครั้งนี้นะครับเมื่อคืนได้ทำการสอบปากคำตรวจสอบพาสปอร์ตวีซ่าปรากฏว่าก็มี work permit ในการทำงานนะครับเป็นกิจการร่วมค้ากับทางบริษัทนะครับเมื่อคืนได้สอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวนะรวมทั้งสิ้นในทั้งหมดเป็นแฟ้มนะครับ32รายการเป็นเอกสารผู้รับเหมา สำเนา RFI นะครับและ